ไม่ใช่ว่าหลับจริงไร
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ
เหี้ย หลับหลับยาว
ให้ ดวงใจลุก
ไอ้แกหลับ
โชนความหวัง
กำลังใจ
กำลังใจ
จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
นอนเกาตูด น้ำลายดูน้ำลาย
จำหน้าดูน้ำลายที่ปาก ขำมาก ถ่ายตูด
เฮ้ยตัวอะไรอะ
นะฮะนอนไปเลย ฝันเรื่องเตอะเลย
เบิร์ดยู
นอนเลย
เบิร์ดยู
นอน
พอแล้ว
นอน นอนเลย อย่าอย่าจะตีเลยนะ ทำให้หลับจะ นี่ นะอย่ายิ้มนะ อย่ายิ้มอย่ายิ้ม
จ๊ะเอ๋ เอ๊ะหลับไม่จริงนี่วะ
อย่ายิ้มนะอย่ายิ้ม